วีลคัมแบ็คทูเดอะชานนอลทูเดย์เมื่อได้วิ่งอินทูเอะดีเทลรีวิวออฟเดอะโตโยต้าแคมป์เอคอมเพกยัดไฮรี่ฟังชั่นอลแคมเปอร์แวนทัสบีนเทอร์นิ่งเฮดวิดอิสพลาติคัลดีไซน์เอฟฟิเชนต์เพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์คอมเพตติทีฟไพรซิงเวลท์เออแพลนนิ่งเอวิดเอ็นเกตเตอร์เวอร์เอลอนโรทริปดิสเวชิคล์โปรมีเซสทูดิลิเวอร์คอมฟอร์ตแอนด์วอสซาติลิตีสตาร์ทติ้งวิดเอะเอ็กเทียร์เดอะโตโยต้าแคมป์อีส์คอมเพกวัดดัสแ อีกฟีเจอร์เอซลีกอาร์อโรดินาไมค์เชฟดัตเอ็นฮันส์ฟูลเอฟฟิเชนซี่วายเดอร์บัสรูฟดีไซน์ออฟเฟนอินคลูดบิล์อินเรลสำหรับเก็บสต็อเรจหรือโซล่าแผงดอร์ลัดวินโดว์พร้อมให้ความมองเห็นที่ดีและช่วยเพิ่มแสงธรรมชาติช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่และการแคมปิ้งไฟหน้าและไฟท้ายช่วยให้ดูโมเดิร์นและเพิ่มความสะดวกสบายในระหว่างการขับขี่ภายในรถโตโยต้าแคมป์อีสต์เกี่ยวกับการใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด The interior is surprisingly roomy for a camper van of this size. The seats are made of durable, easy-to-clean fabric, and the front seats offer excellent lumbar support, which is a must for long d r i v e The van comes equipped with a compact kitchenette, which usually includes a small fridge, a sink, and a foldable cooking area. There's also a convertible sleeping area that transforms from sitting to a cozy bed for two. แมคคิ่งอิดไอดีลสำหรับโซโล่ทราเวลเลอร์หรือคู่เปร่อสเตอร์เรจอิดเวลตอดเอาท์วิดโอเวอร์เฮดคอมปาสเมนต์อันเดอร์ซีดเราวเวอร์แอนด์เรียคารโก้สเปซทูแอคคอมโมเดตออลยูเอเซนเชียลเว้นอิดคัมทูเพอร์ฟอร์แมนต์เดอะโตโยต้าแคมป์อิดใช้พลังลีพาวเวอร์บายเอฟฟูเอลเอฟฟิเชนต์1.5ถึง2.0แนลเอนจิ้นดีพันดิงออนเดอะโมเดลอิดน็อตบิวฟอร์สปีดบัสบราเธอร์ฟอร์เอนดูแรนซ์แอนด์เรลิลิบิลิตี้เดอะแฮนดิ้งอิดสูด และระบบสูงตั pricing, feature, ้งระบบด้าสเอ็กคูทจ็อกออฟแอ็บซอร์บิ่งบัมบนโรดเทเรนท์อีกส์อัลซออีควิปเป็ดวิดโมเดิร์นเซฟตี้ฟีเจอร์ไลท์เลนแอสซิสต์อะดัปตีฟครูซคอนโทรลแอนด์มัลติเพล็กแอร์แบกเอนชูริงพิสออฟมายออนเดอะโรดแอสโฟร์ไพรซิงเดอร์โตโยต้าแคมป์ซิดในเอเวอรี่วิซนเนเบิร์นเรนสำหรับอีกคาเทกอรีเดพันดิ้งออนเดอะทรีมเลเวลแอนด์แอดเดตฟีเจอร์เดอร์ไพรซ์แอนด์วอร์รี่บีทวีนสองหมื่นห้าพันดอลลาร์ถึงสามหมื่นห้า is affordable, considering it combines both transport and living space in one vehicle. Plus, its excellent fuel economy means lower long-term costs, making it a smart choice for budget-conscious adventure. Overall, the Toyota Camp is a great blender of function, comfort, and value. If you're into road trips, camping, or wildlife, it's definitely a model worth checking out. Thanks for watching. แอนดอนฟอร์เก็ตทูไลท์แอนด์ซับสไคร้ฟอร์มอลรีวิวลายดีส